ตัวมันเงียบผมเนี่ยฮะน้ำมันเอ้าโหอันนี้โฟมเข้าไปข้างในผมเอ้า อะไรอะไรอะไรกันนะผมอะไร อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะฮะ ตัวไม่เอ่ยเอ๊ย ยังไงครับเนี่ย ตัวไหมครับ มีตัวไม่เอ่ยเดี๋ยวมีตัวไม่เอ่ยลองดูนะฮะ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอันนี้มีตัวมีตัวผม อันนี้มีตัวมีตัวเดี๋ยว
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมนะวันนี้ผมเอาเบ็ดโฟมมาลงแล้วนะผม ก็ผมเอามาอยู่ 30 หลังครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อใส้เดือนนะผมเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะ ผมใช้เหยื่อใส้เดือนนะผม ตอนนี้ทงปลาหน้านานี่คือถ้าใช้เหยื่อใส้เดือนก็จะค่อนข้างไวครับผมปลาก็จะ ตัวไม่ค่อยโตเหมือนอยู่ในคลองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไป ลงเบ็ดโฟมกันเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวผมเริ่มลงเลยนะ เบ็ดโฟมเราหย่อนลงได้เลยนะครับผม เราก็จำหมายเราของเราไว้ฮะ อ่ะโอเคผมลงเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรามายามกันอีกทีก็ตอนสักประมาณสัก2 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมครับผม โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ประมาณสัก2 ทุ่มครึ่งครับผม <laughs> ผมพามาดูเบ็ดโฟมผม ก็ วันนี้ ฝนไม่ตกนะครับผม <laughs> ก็ค่อยยังชั่วหน่อยฮะแต่ร้อนน่าดูเลยผมเมื่อกี้ผมเดินมาครับผมนี่ฮะ มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับผม <laughs> เอ้าอยู่บนคะน้าผมวิ่งมาครับผม ผมตีเลยครับผมนี่ฮะ <laughs> ได้ไหมครับผมหนึ่งแต้มแล้ว <laughs> ผมยังไม่ทันได้ดูปลาเลยผมได้หนูมาแล้วนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปดูปลาด้วยกันผมว่าจะมีกินเบ็ดกันบ้างไหมนะฮะ น้ำจะบอกว่าฝนมันไม่ตกมาหลายวันครับผมปลาก็ไม่อยากจะอยู่ในนาครับปลาเขาก็ไม่ค่อยจะแบบว่าพอน้ำมันใสแล้วปลาเขาไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับผม ผมก็มาลองดูฮะจะได้ตัวสักกี่ตัวนะครับผมค่ำคืนนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าค่ำคืนนี้ มีตัวหรือไม่มีตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนะครับผมไปแล้วครับผม ครับผม เรามาดูด้วยกันนะครับผมหลังแรกครับผม โอ้ เงียบครับผม <laughs> ไม่มีตัวเลยครับผม ไปฮะ เดี๋ยวผมมาเกี่ยวครับผม มันไม่ค่อยมีตัวมันเงียบครับผมเนี่ยฮะน้ำมันเอ้าโหอันนี้โฟมเข้าไปข้างในครับผมเอ้า อะไรอะไรอะไรกันนะผมอะไร อะไรนะครับเดี๋ยวต้องดูนะฮะ ตัวไม่เอ่ยเอ๊ย ยังไงครับเนี่ย ตัวไหมครับ
มีตัวไหมเอ่ย ไหนมีตัวไหมเอ่ย ลองดูนะฮะ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย อันนี้มีตัว มีตัวครับผม อันนี้มีตัว มีตัว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้วยกันนะผม โอ้ มีตัว มีตัวครับผม หลังที่มีตัวครับ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ มีแต้ม มีแต้มครับผม โอ้ นี่ นี่ นี่ครับผม โอ้โห โอ้โห นี่ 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 นี่ครับผม นี่ครับผม ตัวสวย ตัวสวยอยู่ครับ โอ้โห ได้ทำแจ๋ว ได้ทำแจ๋วครับผม นี่ครับ เอาละ เอาละ โอ้โห กินกลืนหมดเลยครับผมนี่ฮะ อย่างนี้โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหลังต่อไปครับผม ไปครับ นะครับผม ผมดูมาครับผม โอ้ ไม่มีตัวโดนเลยครับผม ผมดูมาจนเหลืออยู่สองหลังสุดท้ายนะครับผม โอ้โห นี่ครับผม ตัวร้ายเลยผมเนี่ย นี่ครับผม หอยครับผม กินเหยื่อหมดครับผมเนี่ย เหลือสองหลังท้ายนี่ก็ไม่มีนะครับผม นี่ก็เงียบเลยครับผมเนี่ยฮะ หอยกินเหยื่อหมดครับผม เดี๋ยวผมต้องเกี่ยวใหม่ครับผมเนี่ย อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกันฮะ อ่ะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกันครับผม โอ้ย วันนี้ไม่ค่อยหมานนะผม ตอนรอบช่วงกลางคืนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนะครับผม กลางคืนนะผม <laughs> มีปลาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ได้หนูหนึ่งตัวนะครับผม เอ้า แต่ก็ยังถือว่า หรือว่าไปได้หนูก่อนก็ไม่รู้นะฮะ เลยปลาเลยไม่ค่อยหมานเลยครับผม แต่อย่างน้อยหนูก็ตัวใหญ่ครับผม หนูตัวครึ่งโลเลยผม ปลาช่อนก็หนึ่งตัวนะครับผม สวยงามครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีก็คือตอนช่วงเช้าอีกทีนะผม ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวนะ เดี๋ยวผมจะขอจัดการหอยครับผม หอยมันกินเหยื่อครับผม อ่ะ โอเคผม เดี๋ยวเราไปลุ้นตอนช่วงเช้าอีกทีฮะ
อ่ะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดโฟมด้วยกันนะผม ตอนช่วงเช้านะ ก็ตอนนี้ประมาณ 6 โมงครึ่ง โห แดดเร็วมากเลยครับ <laughs> เริ่มร้อนแล้วผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าจะมีสักกี่ตัวนะครับผม เมื่อคืนนี้ได้หนูไปหนึ่งตัว แล้วก็ได้ปลาช่อนไปตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> เบ็ดโฟม อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลุยด้วยกันเลยครับ ว่าจะมีสักกี่ตัวนะครับผม
ลุยครับผม อ่ะครับผม เราดูหลังแรกกันเลยฮะ หลังแรกนี่นะครับผม โห มืดตึ๊บ นี่เอ่ย เห็นโฟมมันดึงๆไปข้างในนะ ลุ้นกันครับผม อ้าว <laughs> ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ย ตัวนิดเดียว โห กินเข้าไปได้ <laughs> เอา อย่างแต้มแรกครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ยังมีแต้มครับ เอาไปก่อน เอาไปครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บปลาครับ เดี๋ยวเราไปลุยด้วยกันครับผม
มาครับผม ดูโฟมหลังที่สองเลยฮะ โฟมหลังที่สองก็อะไรเนี่ย แลเอียงๆนะครับผม มีตัวไม่มีตัวนะครับผมเดี๋ยวดูด้วยกันฮะ อ่ะมาเลยครับผม มีตัวไม่มีตัวนะครับผมเฮ้ย ดึงไปทางนู้น อะไรนะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ติดครับผมเนี่ย <laughs> ไปครับผมไปกันต่อ หลังนี้ครับผมหลังนี้เป็นไง ดูหลังนี้เดี๋ยวนะฮะ หลังนี้เดี๋ยวผมดูนะฮะมีตัวไม่มีตัวนะผม เฮ้ยไม่มีครับผมไปฮะ วันนี้เบ็ดโฟมไม่ค่อยทำงานเลยครับผม เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง เช้ามาเป็นไงเฮ้ยอันนี้ไปเดี๋ยวนู่นโฟมไปนู่นเลย เดี๋ยวอันนี้ท่าทางจะเอาเรื่องครับผมอันนี้ นี่ครับผม <laughs> โฟมผมไปข้างในเลยครับโอ้ยยังไง อยู่เฮ้ยเอ้ย <laughs> โฟมอยู่ข้างในแต่ไม่ได้ตัวผม ไปครับไปกันต่อ หลังนี้ยังเงียบยังเงียบ หลังนี้ล่ะหลังนี้หายครับผมเอาละนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่นอยู่ข้างในอยู่ข้างใน ลุ้นด้วยกันครับผม หลังแล้วนะฮะ เอา อะไรยังไงครับผมเนี่ย โอ้แต่ดิ้นดิ้นอย่างนี้น่าจะอยู่นะผมเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมลองดูนะผม เฮ้ยอยู่ครับผมมีตัวนะอันนี้มีตัวอยู่อันนี้มีตัวอยู่ โอ้อันนี้ ได้อ๋อนั่นครับผมนี่ครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับผมนี่ครับผม เอาละเอาละนี่ครับผมโอ้ได้แจ๋วได้แจ๋วครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ครับผม เอาละเอาละ โอ้โห อ่ะโอเคผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ไปเราไปดูหลังต่อไปนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับผม มีตัวกันบ้างไหมเอ่ย หลังนี้ หลังนี้เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมไม่โฟมเอียง แลมีรอยดึงนะครับผมเนี่ยฮะเอาละเอาละเดี๋ยวดูด้วยกันฮะยังไง ดูนะครับผม จะมีตัวไหมนะฮะ มีรอยดึงนะครับผม ฮะไหน ไหนครับผม นี่ครับผมนี่ครับเอาแล้วแล้วแล้วผมเอาแล้วแล้วมีดึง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 นี่ผมนี่ครับผม นี่ครับผมเอานี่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 ครับผมโอ้ สวยอยู่สวยอยู่นี่ครับนี่ครับ โอ้ แรกๆไม่ค่อยมีเลยครับผม เริ่มมีตัวตรงนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับผมนี่ฮะ ไปครับผมเราไปดูหลังต่อไปฮะเหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับผม หลังต่อไปหลังต่อไปอยู่แถวไหน อันนี้มีไหมเอ่ย
แถวนี้นะครับผม เดี๋ยว อะไรเนี่ย เอ้า โฟมตะแคง เอ้า โฟมตะแคง โฟมตะแคง อ้าว นี่ไงท่านผู้ชม โอ้ นี่ เอ้ย ดิ้นจนตายครับผมเนี่ย โอ้ นี่ โอ้ โอ้ ดีนะ ตรงนี้ไม่มีหอยครับผมนะ ถ้ามีหอยนี่มันกินนี่แล้วผม ดิ้นจนตายผม พันตายครับผม เสียของ เสียของครับผม อ๋อ ตรงนี้น้ำมัน ผม โอ้ เมื่อวานนี้ถ้าผมเลือกลงตรงน้ำนี่ น้ำมันลึกหน่อยก็ดีครับผม นี่ครับผม ได้ต่อไปนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับผม เริ่มร้อนแล้วครับ ต่อไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ หลังไหน หลังไหนอีก หลังไหนอีก แถวนี้ละมั้ง แถวนี้ครับผม ฮะ นี่ครับผม โฟมหลังนี้ มีรอยดึงไหมครับ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวดูกันด้วยกันนะ เป็นยังไงครับผม นี่ฮะ ตัวไหมเอ่ย ฮะ มีครับผม มีครับผม ไหน มี อ้าว นั่น มา นี่ครับผม โอ้ย ดิ้นจนเหนื่อยแล้วครับผม นี่ฮะ เอาละ นี่ครับผม นี่ครับผม เอาละ โอ้ ตัวไซส์เดียวหมดเลยฮะ ปลาช่อนนาครับผม โอ้ สวยงาม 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 ไปครับ สวยงาม สวยงาม ไปฮะ หลังสุดท้ายลุ้นๆ ครับผม ตรงนี้น้ำมันลึกครับผม นี่ฮะ พอน้ำมันลึกแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราลุ้นหลังสุดท้ายด้วยกัน ดูด้วยกันครับผม มีไหมเอ่ย มีไหมครับ มีไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า นอนเฉยครับผม เอ้า นี่ครับผม นี่ครับผม นอนเฉย นอนเฉย อ้าว เอ้า สงสัยดิ้นจนหมดแรงแล้วครับ โอ้ นี่ครับผม โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย เอา โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปปลาด้วยกันฮะ สวย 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 อ่ะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปปลาด้วยกันครับผม โอ้ เช้านี้ก็ยังถือว่ายังหมานอยู่นะครับผม โอ้ เมื่อคืนนี้ได้หนูตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้ปลาช่อนไปหนึ่งตัวแล้วฮะ เช้ามาได้ปลาช่อนล้วนๆ เลยครับผม นี่ครับ กี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้วยกันครับผม เช้านี้ก็ยังหมานนะผม วันก่อนผมปักเบ็ดคันนะผมก็ยังได้ครับผม วันก่อนผมได้ปลาดุกเลยครับผม วันนี้จะเป็นยังไง วันนี้มีแต่ปลา <laughs> มีปลาช่อนน้อยมาตัวผมน้อยเลยครับผมเนี่ย <laughs> กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ทั้งหมดมีอยู่หกตัวครับผม ตัวน้อย เฮ้ย เท่าไหร่ สาม สี่ ห้า หก ตัวน้อย น้อยเกินก็ปลดไม่ได้ผมนี่ฮะ <laughs> นี่ครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ โอ้ เบ็ดโฟมก็ยังถือว่าก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะผม วันนี้มีแต่ปลาช่อนตัวให้สวยเลยนะผม ไม่มีตัวเล็กๆเลยฮะ มีเล็กก็เล็กเลยนะผมเนี่ย เล็กจิ๋วเลยครับผม กินเข้าไปได้ครับผม อ่ะ โอเคผม ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากิน แล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม